20 ปี เต๋าภูศิลป์หวนเวทีแม่นกน้อยเสมือนผู้เปิดโลกวิชาหมอลำ เต๋าภูศิลป์ซาบซึ้งใจสุดๆ ได้หวนร่วมเวทีโชว์ของแม่นกน้อยอุไรพรแห่งวงเสียงอีสานในรอบ 20 ปี หลังย้อนไปเมื่อปี 2544 เด็กชายเกษมศรีสมบูรณ์หรือเต๋าในวัย 9 ปี มีโอกาสได้ขึ้นเวทีหมอลำแม่นกน้อยอุไรพร ครั้งนั้นเด็กชายเกษมร้องเพลงบ้าไก่ตี สาวหางเครื่องและฮักสาวฟังลำ จากวันนั้นจุดประกายให้เขาชอบร้องเพลงหมอลำ จากเด็กขี้อายเริ่มมั่นใจและฝึกร้องเพลงหมอลำมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเด็กชายเกษมศรีสมบูรณ์กลายเป็นเต๋าภูศิลป์ศิลปินแกรมมี่โกลด์เจ้าของเพลงดังอาทิก้อนขี้ฟ้า อ้อมกอดเขมราชบอไปกรุงเทพได้บ่เป็นต้น แม้เพลงสร้างชื่อจะไม่ใช่เพลงหมอลำแต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เป็นศิลปินก็มาจากการร้องหมอลำผ่านโซเชียลจนเข้าตาผู้ใหญ่ค่ายแกรมมี่โกลด์เรียกมา screen test นั่นเอง ล่าสุดผ่านไป 20 ปี เต๋าภูศิลป์ขอกลับไปขึ้นเวทีเสียงอีสานของแม่นกน้อยอีกครั้ง ในวันที่ 9 เดือน 9 ที่ผ่านมาแบบฉบับ New Normal ครั้งนี้เต๋าโชว์เพลงดังก้อนขี้ฟ้าอ้อมกอดเขมราชร้องคู่กับแอนอรดีที่สำคัญเต๋ายังได้ร้องเพลงที่เคยร้องเมื่อ 20 ปีที่แล้วมาร้องคู่แม่นกน้อยอีกด้วย ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีเสียงอีสานครั้งแรกในรอบ 20 ปี แต่เป็นคอนเสิร์ตแบบ New Normal ย้อนไปเมื่อตอนเต๋า 9 ขวบด้วยความที่คุณย่าเต๋ารู้จักกับเพื่อนของคุณแม่นกน้อย เต๋าจึงมีโอกาสได้ขึ้นเวทีเสียงอีสาน เป็นเวทีที่มีชื่อเสียงมาก ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน และเสี้ยววินาทีที่คุณแม่จับมือเต๋าขึ้นไปร้องเพลง เหมือนกับจุดพลิกที่ทำให้เต๋ากล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น และหลงรักเพลงหมอลำอย่างมาก แม่นกน้อยเปรียบเสมือนผู้ตัดสายสะดือในวงการหมอลำให้กับผมเลย บอกได้คำเดียวว่าดีใจมากๆครับ เต๋าภูศิลป์กล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจที่เราได้พบได้เจอกันในทุกๆวัน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยเนาะและข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ